ซึ่งมีอะไรอันนี้
ไอ้นี่แมงดา
เอร่า
ถ้าว่าให้ร้านกินมันมีผิดไงก็จะมากินแล้วถึงกับสิเบง เอาเส้นเมาออกเส้นเมาอยู่ไหนวะ
เส้นเมาอยู่ไหน
กูไม่รู้ แต่ถ้าว่า เส้นประสาทอะไรอันแตก
แม่เส้นเมาอยู่ไหน
แบ้ถึงเนียน ไอ้นี่
ตาเส้นมึนก็รู้จัก
แบ้ถึงนี่แมงดาด้วยเอรานี่ แมงดาด้วยว่าเราอะไรเอา
เกโกเกโก
เอรานี่เอราไหม
เอาแป๊บมา ได้มาเลยที่ป้าไปบือ
ป้านั่นเลย
ตรงนี้เลยเหรอ ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงนั้นเลยตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นต้องขี่มา อยู่ตรงนั้นเลี้ยงบือลาวล่ะ
ป้าตามยาวเลย
ป้าตามยาวเลย
นี่เหรอ
มาป้ามันนี่ป้าเอากลางนี่ออก
อ๋อที่ป้านี่ออก
อ๋อเล่เล่เล่
ป้านี่เหรอ
เออกดลงไปเลย
กดลงมาเลย นี่เหรอ ซึ่งเป็นหม่อมอยู่ในหรอค่อยเบ
ค่อยเบนะเนี่ย
น่าเป็นหม่อมอยู่ไหนอ่ะ
เป็นหม่อมอยู่
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใต้อยู่
เดี๋ยวอย่าออกแค่ก็ออกว่า
เออได้โคตร
เออไก่แตกแม่มึง
ไอ้หน้าป้าตรงกลางใช่ไหม หน้า
เป็นไม่
หน้าป้าค่อยเบน
ไก่ออกแม่น อย่าทำ
ไม่ป้าตรงนั้นเลยตรง
นี่เหรอ
นั่นแหละ
บอกพี่บอกไม่ตู้ นี่เหรอ
เออ
ซึ่งกัน
แล้วตึงเต้นเมาอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อเต้นเมาอยู่นี่เหรอ
เอออยู่ข้างใน
เต้นไม่น้องของเก่งก่อน
คนตั้มมันเบอร์แม่ตาย
แบกไปเลย
แบกก็ไปเลยอ่ะแบกมือ
ง่ายก็แขวกจ้ะ
แบกกับมือ
แบก
แบก
อัลโลก็ดังอัลโลกัน